อยากดูสารคดีเต็มเรื่องแบบไม่มีโฆษณาคั่น โหลดแอป Doczilla เลย
Doczilla สตรีมมิ่งสารคดีบนทุกอุปกรณ์ของคุณ มือถือ แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ ทีวี ดูสารคดีได้ทุกที่ทุกเวลา ทั้ง iOS และ Android
Doczilla, Know the Unknown.
Looks good. I mean, there's drags all over the place.
ดร. เบรดี้บาร์เป็นผู้ เชี่ยวชาญด้านสัตว์เลื้อยคลาน
And this is a good one. I'm Dr.
และตอนนี้เขามาอยู่ที่อินเดีย
Brady Barr. I'm a herpetologist, and I'm in India after the elusive gharial.
เพื่อตามหาเกเรียลที่ลึกลับ กาเรียลนั้นเป็นสายพันธุ์จระเข้ที่เกือบจะสูญพันธุ์ในยุค 1970 เบรดี้และเพื่อนนักชีววิทยาคือเจอรี่มาตินออกปฏิบัติภารกิจเพื่อช่วยเหลือสายพันธุ์นี้ หน้าที่แรกก็คือหารังของกาเรียล
Gharials are hole nesters, which means they dig a hole in the sand and then they cover it up.
เบร ดี้บอกว่ากาเรียลทำรังใน โพรง พวกมันขุดหลุมในทราย จากนั้นก็
Let's work it. Let's dig up a few and see.
กลบฝังไว้
And this looks like a good one.
เป้าหมายของพวกเขาคือนำไข่กลับมาแล้วก็นำไปยังห้องทดลองเพื่อฟักตัว
The eggs, if left in the wild, face many, many dangers.
เบรดี้บอกว่าถ้า ปล่อยไข่ไว้ในป่าต้องเจอกับอันตรายมากมาย
There are a lot of animals which will dig up the eggs and eat them and destroy them.
มีสัตว์จำนวนมากที่ จะขุดไข่ขึ้นมากินหรือว่าทำลายมัน
So natural mortality in the wild is very high.
ด้วยการ ปกป้องไข่ทั้งหมดจากนัก ล่า นักชีววิทยาหวังที่จะฟื้นฟูประชากรกาเรียลขึ้นมาให้ได้
Yeah, those first
เบรดี้บอ กว่า 2-3 ปีแรกนั้นเป็นช่วง
couple years are so crucial, and they're so small.
เวลาที่สำคัญ
A baby gharial could be food for any number of animals.
พวกมัน ตัวเล็กจริงๆ กาเรียลตัวน้อยอาจจะเป็นอาหารให้สัตว์อื่นได้
Small mammals, snakes.
เช่นนกปลาหรือว่างู
I mean, this is such a treat. The gharial at one time was one of the most endangered animals on the planet.
Oh yeah, less than 200 all over.
And
I mean, in collections,
yeah.
in the wild, in zoos.
What was that? Is that a head slap?
แต่ดูเหมือนว่าเจ้าของรังจะอยู่ไม่ ไกล
Well, I see an eye shine back there in the water.
แม่กาเรียลอยู่ใกล้ๆ ท่าทางมันไม่ค่อยพอใจ
Oh my God, look, we got one coming up here. Now, I've removed eggs from nests from other species of crocodiles, and you constantly have to look over your shoulder because the female crocodile protects the nest.
เบรดี้บอกว่าเขาเคยไป เก็บไข่จา กรังจระเข้อื่นๆ และรู้ ดีว่าจะต้อง ระวังตัวมากเพราะว่าแม่จระเข้ นั้นมักจะหวงรัง
They do protect the nest quite often, but we're a long way from the water.
เจอรี่บอกว่า พวกมันมักจะขึ้นมาตรวจรังอยู่เสมอ
Yeah, I'm gonna keep looking over my shoulder whether they protect the nest or not.
แต่บริเวณนี้ไกล จากน้ำ เบรดี้บอกว่าถึงอย่างไรก็ ต้องระวังตัวอยู่ดี
They got a mouthful of fish.
เพราะว่าพวกมันมีฟันอยู่เต็มปาก
Wait, I feel something. I got an egg. I got an egg or a rock right here. Wow, we did it. We found a gharial's nest. That is much bigger than any crocodile egg I've ever seen.
ในที่สุดพวกเขาก็พบ รังของกาเรียล แล้ว มันใหญ่กว่าไข่จระเข้ที่เบรดี้เคยเห็นมา
I never thought I'd be holding an egg of something.
It was so rare.
So endangered, yeah, so rare. There aren't many people that have held a gharial's egg.
แสงจากไฟเผยให้เห็นว่าตัวอ่อนที่กำลังพัฒนานั้นยึด เกาะกับเปลือกไข่ตรงจุดไหน
I mean, that means that they're fertile, right? Look at that. You see the band?
It is very fresh.
This is great to know that they're breeding out here in the wild.
พวกเขาตรวจวัดอุณหภูมิเพื่อให้แน่ใจว่าบ้านของไข่ในห้องทดลองนั้นใกล้เคียงกับรังของมันมากที่สุด
30.3, 0.4. So they make notation of where the nest was found, how deep it is, temperature,
เบรดี้บอกว่าเขาต้อง จดไว้ว่า พบรังที่ไหน ลึกเพียง ใด
how many days
รวมทั้ง อุณหภูมิแค่ไหน
did the eggs hatch?
65 days.
และก็ยังถามเจอรี่อีกว่าเหลือกี่วันจึงจะฟักตัว
65 days. 7.
เจอ รี่บอกว่า
But they've been so rare, and it's great to even have this data.
65 วัน ซึ่งเป็นข้อมูลที่หาได้ยากมาก
Just to measure the size of the eggs and document that there were 5 here. And
ไข่พวกนี้จะมาทดแทนจระเข้รุ่นเยาว์บางตัวที่พร้อมแล้วสำหรับการกลับคืนสู่ป่า มันเป็นส่วนหนึ่งของโครงการระยะ 26 ปีในการปกป้องกาเรียล จากการสูญ
Man, just to be a part of this is incredible.
พันธุ์ เบรดี้เป็นหนึ่งในนักวิทยาศาสตร์อเมริกันคนแรกที่เข้าร่วมโครงการ อนุรักษ์กาเรียลของอินเดีย
Thank you. Jerry, how you doing?
Good, man. Good to see you.
<laughs> Oh, yeah. Look at what's going on in here.
You want to get in the muck with the croc?
<laughs> Every time I see you, you're surrounded by deadly snakes or messing with giant crocodiles.
เบรดี้บอกเจอรี่ ว่าทุกครั้งที่พบเจอรี่ก็จะ เห็นว่าเขาจะถูกห้อมล้อมด้วยงูอันตรายหรือว่าจระเข้ยักษ์
Dreamed I would see
แต่ไม่เคยฝันเลยว่าจะได้เห็นเขาอยู่ท่ามกลางกาเรียล
a gharial.
ตลอด 20 ปีในรัฐอุตตรประเทศ นักวิทยาศาสตร์ชาวอินเดียได้เลี้ยงกาเรียลในกรงและนำพวกมันไปปล่อยในป่าเพื่อช่วยเพิ่มจำนวนประชากร
Very few people know what a gharial is.
เบรดี้บอกว่าน้อยคนนักจะรู้ว่ากาเรียลนั้นคืออะไร
I mean, it's such a bizarre creature.
พวกมันเป็นสัตว์ที่แปลกประหลาดมากชนิดหนึ่ง กาเรียลเป็นสัตว์ในวงย่อยของจระเข้ที่มีมาแต่ยุคไดโนเสาร์ เมื่อเทียบกับสายพันธุ์อื่น เช่นจระเข้แห่งแม่น้ำไนล์หรือแอลลิเกเตอร์ของอเมริกา กาเรียลนั้นดูเหมือนจะเป็นสัตว์มาจากนอกโลก
It is a very long snouted crocodilian with over 100 teeth.
เบรดี้บอกว่ามันเป็นจระเข้ที่มีปาก ยื่นยาว และมีฟันกว่า 100 ซี่
The eyes sit very high, almost on top of the head,
ดวงตาก็อยู่สูงบนหัว และ ขากรรไกรของมันก็ยาวมากซะด้วย
and it grows to tremendous lengths.
หลังจากเผชิญภาวะใกล้สูญพันธุ์ในยุค 1970 เนื่องจากถูกล่าและสูญเสียที่อยู่อาศัย บัดนี้จำนวนสัตว์หายากชนิดนี้กลับเพิ่มขึ้น
So what's the plan?
ต้องขอขอบคุณ
You guys are pulling all these gharials out of this pool?
ห้องทดลองเช่นนี้
Yeah, these have all hatched from eggs that were collected on the river nearby, and they're going to be released now. This is probably like, well, these are about 5 or 6 years old.
Okay.
Let's go.
เมื่อเบรดี้และเจอรี่นำไข่ของกาเรียลรุ่นต่อไปกลับมา งานของพวกเขาก็คือจับเจ้าตัวใหญ่ที่มีอยู่เพื่อนำกลับไปปล่อยในป่า และนี่ก็คือ ประสบการณ์แรกๆที่เบร
You get that,
ดี้ต้องเผชิญกับสัตว์ชนิดนี้
hold on both the jaws. Okay. Get it down on the snout.
เจอรี่ บอกให้เบรดี้
And then tighten it up.
Tighten it up.
ใช้เชือกมัดปากของกาเรียลไว้
Yeah.
จาก นั้นก็ดึงให้แน่น
It was very stressful capturing these animals
เบรดี้บอ กว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เครียด มากในการจับสัตว์พวก
because they could inflict a lot of damage to you,
นี้ เพราะว่าอาจจะเป็นอันตรายได้
yet you also were trying to protect them from damaging themselves.
แต่ก็ต้อง พยายามปกป้องพวกมันจาก การทำร้ายตัวเองเพราะว่าแนวปากบนของมันนั้นเปราะบางมาก
They have this very delicate snout.
Pull it tight. All right. Now you want to bring it here,
Okay. Okay.
this corner, and you want to pull it as far above the cement as you can.
Okay, and you're going to try to cover up his snout?
Yep.
You ready?
Mm-hmm.
1, 2, 3.
Mm-hmm. Get close.
Man, they're strong, very strong.
Very strong. This is a big one as well.
I just was afraid he was going to hit his snout on this concrete.
Yeah, so you need to get above the concrete as soon as you can.
Okay, I'm going to do it quick. You ready?
But let me
1, wait.
cover its eyes first.
All right. You ready?
Okay, pull it. Yeah.
1, 2, 3.
Got it.
Got it?
Mm-hmm. You need to get the tail. Yeah.
Got it.
All right.
Okay. They are so strong. Okay.
Imagine something so small being so strong.
Oh, it's amazing. Hissing. Animal's not happy.
No.
Doesn't know it's going back home.
<laughs> Doesn't really know where home is.
Yeah, that's true. In the mid-1970s, they were almost going to extinction.
เบรดี้บอก ว่าในช่วงกลางยุค 1970 นั้น พวกมันถูกล่าจนเกือบ
Their numbers were estimated to be less than 200
สูญพันธุ์ จำนวนพวกมันมีอยู่ไม่ ถึง 200 ตัวที่อาศัยอยู่ในสวนสัตว์
on the planet. That's in zoos, aquariums, and even in the wild.
พิพิธภัณฑ์ สัตว์น้ำและในป่า พวกเขาจับได้เพียงตัวเดียว ยังเหลืออีกหลายสิบตัวให้จับ ยังมีกาเรลอีกมากที่ยังรออยู่ เบรดี้หลงไหลนักล่ามาตลอด โดยเฉพาะสายพันธุ์ที่มักจะถูกเข้าใจผิด ครั้งหนึ่งเขาร่วมกับทีมในแอฟริกาใต้เพื่อศึกษาสุดยอดนักล่าใต้น้ำนั่นก็คือฉลามขาว
There's a huge controversy in South Africa surrounding this cage diving industry,
เขาบอกว่าอุตสาหกรรมที่นำนักท่องเที่ยว ลงไปในกรงใต้น้ำ และได้สัมผัสกับ
where they take tourists and they put them in cages and they let them come in close contact with these great whites.
ฉลามขาวนั้น กลายเป็นประเด็น ของการโต้เถียงอย่าง หนักในแอฟริกาใต้
Well, the controversy is that they're conditioning the sharks to associate people with food.
โดยฝ่ายหนึ่งอ้างว่าพวกเขา กำลังทำให้ฉลาม ขาวมองภาพคนกับอาหาร มีความผูกพัน
And there's a group of scientists that are working on this problem and studying the aggressive nature, the behavior of the sharks.
กัน มีนักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งกำลังศึกษา ปัญหานี้ และธรรมชาติที่โหดร้ายรวมทั้งพฤติกรรมของฉลาม นักดำน้ำแอนเดร ฮาร์ตแมนเชื่อว่าฉลามไม่ได้มองมนุษย์เป็นเหยื่อ และเขามักจะลงน้ำโดยไม่ต้องใช้กรง
You guys are crazy. We didn't have any scuba gear. We were just free diving with them.
I can't even describe it. You're looking at a 2-ton carnivore, one of the largest predators on the planet, and we essentially know nothing about it. And it's swimming straight for you. I got in the water with the sharks because I didn't trust it
เขาเล่าให้ฟังว่าเขาลง ไปในน้ำโดยที่เขาไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับ มัน
human and not a seal.
และมันก็ว่ายตรงเข้ามาหาเขา แต่ที่เขายอมทำเช่นนี้ก็เพราะวางใจว่าฉลามพวกนี้มอง เขาเป็นมนุษย์
And when there is an attack on a human, I'm convinced that it's nothing more than a mistaken identity.
ไม่ใช่แมวน้ำ เบรดี้บอกว่าเมื่อใดที่ มนุษย์ถูกทำร้ายเขาเชื่อว่าฉลามขาวคงมองผิด ไป
Getting in the water with the great white shark
การได้ลงน้ำพร้อมฉลาม ขาวนั้นเป็นงานที่เขา
is the most rewarding thing I've ever done in my life,
ประทับใจที่สุด งานหนึ่งในชีวิต
period, hands down. Unbelievable. <laughs> Oh. Woo!
I'll pull it up. I need to get it around it as soon as possible because otherwise it'll hit its snout on the cement here.
Okay.
All right?
So you want me to get it over the snout or between the cement and the gharial?
Snout and over the snout and grab the snout.
เบรดี้บาร์และเจอรี่มาตินกำลังไล่
Oh, okay. I'm going to grab the snout.
ต้อนกาเรียลกลุ่ม หนึ่งเพื่อนำส่งคืนสู่ป่า
Cover up the eyes as well. Yeah. Okay. No problem.
Okay.
How high are you going to pull it?
Well, up to about here. Here.
Okay. And those teeth are sharp.
Very sharp. You got it?
No.
พวกเขาปิด ตากาเรียลด้วยถุงปิดตาเพื่อช่วยให้มันสงบลง
Just get it over the cement. Right. You got it?
Okay, I got it. I got it. Okay.
All right.
Such a strange looking animal. I mean, it doesn't look like any other crocodile species.
Yeah. <laughs> No, it doesn't.
Gharials have very long, toothy snouts.
เบรดี้บอกว่ากาเรียลนั้นมีแนวปากบนที่ยาวมาก
They specialize on eating fish. They'll lie on the bottom and wait for schools of fish to pass
พวกมันเชี่ยวชาญ การจับและกิน ปลา โดยจะนอนที่ ก้นแม่น้ำ
by their face. And when that happens, they'll snap very quickly sideways and often capture a fish.
รอให้ ปลาว่ายผ่าน มาแล้วก็จะงับ อย่างรวดเร็วจาก ด้านข้าง
Wow, they really have sharp teeth.
เขาบอกว่าพวก มันมีฟันที่แหลมคมมาก
The gharial couldn't really take down a human. It looks for really small prey because it's got a brittle snout.
เจอรี่บอกว่ากา เรียลนั้นไม่กินคน
Doesn't want to risk it. But of course, if you go near a female with her nest,
มันจะมองหาเหยื่อขนาด เล็กเพราะว่ามี ปากที่แคบ
that's not particularly safe. I mean, she might charge you, and
แต่เขาก็ไม่อยากจะเสี่ยง เพราะว่ามัน
even though that's a brittle snout, those teeth are really sharp.
มีฟันที่คมกริบ
<laughs>
Yeah, these guys get huge too.
เบรดี้ เสริมว่าร่างกาย
I mean, if they're not the largest, they're one of the largest crocodile species.
ของมันก็ใหญ่ เรียกได้ว่าเป็นสาย พันธุ์จระเข้ชนิดหนึ่งที่ยาวกว่า 20 ฟุตเลย
I think the record's over 20 feet.
ทีเดียว
20 feet long.
Yeah, we need to take it that end.
Okay.
Let's keep it along to that one.
Yeah.
ตอนนี้พวกเขาจับได้อีกตัวหนึ่งแล้ว แต่ก็ยังเหลืออีกกว่า 10 ตัว
I got it, I got it. Come on. Ooh. That's all I could do to hang on to that thing.
You want to help me tie this one up?
Woo! And those things are a handful. Man. Man, I am wore out. The gharials have beat me.
เบรดี้บอกว่าเขาเริ่มที่จะเหนื่อยแล้ว
What is this, 20? 8, 19?
กาเรียลนั้นอาจจะเป็นผู้ ชนะก็ได้
My gharial limit is 19.
เขาบอกว่าตอนนี้เขาจับมาได้ 19 ตัวแล้ว ซึ่งก็เกินความสามารถจริงๆ
Might have been 16. I'm over the limit.
แค่โหลดแอป Doxilla วันนี้ รับสิทธิพิเศษ ดูฟรี 7 วัน 79 บาทต่อเดือน จากปกติ 99 บาท โหลดเลยบน iOS และ Android
I mean, I'm beat up, bloody, <laughs> bruised.
Yes, I'm having to redo all of them.
กาเรียลพร้อมจะจากไปแล้ว แต่ก่อนอื่นพวกมันจะต้องผ่านการตรวจจากสัตวแพทย์ซิง ซึ่งเป็นผู้อำนวยการโครงการอนุรักษ์นี้ซะก่อน
Nice to meet you.
Yes.
Hello, doctor.
No.
Met some of your friends here. <laughs>
Yes, they have lived with us for 8-9 years.
Is that right? The Indian government
เบรดี้เล่าให้ฟังว่า
deserves a lot of credit for taking the initiative
รัฐบาล อินเดียนั้นมีบทบาทสำคัญในการริเริ่มปกป้องกาเรียล
to protect this species.
ถ้าหากว่าเป็นเรื่องของ โคอาล่าหรือว่าแพนด้า
Gharials were pretty ugly, scaly creatures.
สื่อก็คงจะให้ความสนใจมากกว่านี้
If there was a koala bear or a panda,
เพราะว่ามันเป็นสัตว์ที่น่า รัก
then it would be all over the press.
แต่ในสายตาของเขา
But they're warm and cuddly and lovable.
นี่เป็นโครงการอนุรักษ์ที่ประสบความสำเร็จมาก
It really is, in my eyes, the most successful conservation program of all time.
ที่สุดโครงการ หนึ่ง
You should be very proud.
เบรดี้บอกกับดร.
Yeah, you should be very proud.
สิงห์ว่าเขาควรจะภูมิใจ
Hey, these things were on the brink of extinction
มาก เนื่องจากว่ากาเรียลนั้นเคยเกือบจะต้องสูญพันธุ์เมื่อกลางยุค 1970
now their populations have come up.
แต่แล้วก็ สามารถฟื้นกลับคืนมาใหม่
Tell you what, we still have to get all these animals down to the river.
ได้
Yeah, let's go. We do it before dark.
So, well, we can just carry them down there. I know it's going to be dark in about an hour. Let's get these things down there.
หลังจากใช้ชีวิตหลายปีในกรงกาเรียลกลุ่มนี้ได้หวนกลับป่าเสียทีสำหรับเบรดี้และเจอรี่ งานนี้หนักยิ่งกว่าแค่การยก
Tell you, this is well worth the effort.
เบรดี้บอกว่านี่เป็นความพยายามที่ คุ้มค่า
This is one of the most strenuous things I've done in a long time.
มันเป็นงาน ที่หนักที่สุดเท่าที่เคยทำมา แต่ก็ให้ความรู้สึก ที่ดีๆ
Gives me a really good feeling. Jerry, it's like the local workout program.
เบรดี้บอกว่าตอนนี้มีกาเรียลจำนวนมาก ซึ่งทำให้ต้องระวังให้ดี
Huh, job well done.
Woo! Look at there. Look at there, we got them loaded. Now we just have to release them. Yeah. Getting on a boatload of gharials. It's a whole new meaning to watch your step. All right, so we're ready to shove off.
Uh-huh.
We found a nice sandy beach and prime gharial
เบรดี้บอกว่าเขาพบชายหาดที่น่าสนใจและเหมาะจะเป็นที่อยู่ของ
habitat.
กาเรียล
We can see some of the wild gharials
มีกาเรียลหลายตัวว่ายอยู่ก่อนแล้ว
swimming around, looking, grazing at what we were doing.
และมองดู ว่าพวกเขาทำอะไรกันอยู่
You want to go ahead and release a couple? Captive crocodilians do just fine when reintroduced into the wild.
สายพันธุ์จระเข้เลี้ยงนั้นสามารถอยู่ได้เป็นอย่างดี
They're predators.
ยามถูกนำตัวส่งคืนป่า
Their predatory nature is
พวกมันเป็นนักล่าโดยธรรมชาติ ซึ่งมีความรุนแรงอยู่ในตัวอยู่แล้ว
they see something that is the right shape and size,
ถ้าหากว่าพบสิ่งที่มีขนาดและรูปทรงเหมาะสมกับการกิน พวกมันก็จะลงมือจัดการทันที
Nice sandy nesting beach.
And we're getting ready to release a very special animal, an animal which was on the brink of extinction.
Yeah.
Now is the release. You ready? 1, 2, 3. That is a beautiful animal.
Go on, go on, you're free. There's water right there, go on.
That's right, go home.
All right.
There he goes! Woo! Yeah!
Gorgeous.
That's great.
Beautiful.
Look at this, look at that animal. Isn't that beautiful?
Oh, look at the sun on him. It's gorgeous.
Oh, it's beautiful.
แม้แต่ที่นี่กาเรียลก็ยังต้องเผชิญกับความท้าทายในการดำรงชีพ พวกมันจะต้องแข่งขันกับจระเข้อีกชนิดหนึ่ง และการพัฒนาของมนุษย์ที่ทำลายถิ่นที่อยู่ แต่อย่างน้อยตอนนี้พวกมันก็มีโอกาสรอด สำหรับเบรดี้มันเป็นโอกาสพิเศษที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสายพันธุ์สัตว์หายาก
You know, everything you read says, well, these passive
เบรดี้บอกว่าจากที่เคยอ่าน พบว่าพวกมันเป็นสัตว์รักสงบ
creatures, very shy, retiring animals.
ขี้อายและชอบซ่อนตัว แต่จริงๆแล้วพวกมันแข็งแรง
These were very strong,
และก็ดุมากทีเดียว เขาต้องระวังทุกฝีก้าว
somewhat aggressive individuals. I mean, you really had to be on your toes.
พวกมัน รวดเร็วมาก เร็วที่สุดเท่าที่เขาเคยเห็นมา
They were lightning fast. The fastest crocodilians I have ever seen. <laughs> Wow. There it goes. All right, look at that thing. Oh, it's just gorgeous, isn't it? For me to be able to say that I played an active role
สำหรับ เบรดี้แล้ว การได้บอกว่าตนเองเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยเพิ่มประชากรกาเรียลใน
in repopulating gharials in the wild
ป่า และช่วย เพิ่มโอกาสรอดของมันบนโลกใบนี้
to help ensure their survival
เป็นงานของนักชีววิทยาอย่างแท้จริง
on the planet Earth. You know, as a biologist, that's what you live for.
ขณะที่กาเรียลต่อสู้เพื่อความอยู่รอด ห่างไปอีกซีกโลกหนึ่ง จระเข้อีกชนิดหนึ่งกลับสร้างปัญหา เบรดี้จะต้องกลับไปจัดการกับมัน แตกต่างจากกาเรียล อัลลิเกเตอร์ในฟลอริดานั้นกลับเฟื่องฟูมากเสียจน พวกมันเข้าไปใกล้เพื่อนบ้านเช่นมนุษย์เข้าไปมากขึ้นทุกที เบรดี้มายังเมืองโอคิโชบีในรัฐฟลอริดาเพื่อช่วยเพื่อนเก่า
The one right in here was the bigger gator.
เรกกี้และลีไลซี่พยายามจับเกเตอร์ตัวกวนด้วยความช่วยเหลือจากเบรดี้
This is a perfect example of a problem gator.
เบรดี้บอกว่านี่เป็นตัวอย่างที่ดีของเกเตอร์ตัวกวน
Literally just 30 or 40 yards from a fast food restaurant, a gas station, and one of the busiest streets in Okeechobee.
ที่นี่อยู่ห่างจากร้าน อาหารฟาสต์ฟู้ดเพียง 30-40 หลาเท่านั้น
And there's a big gator right here.
และนอกจาก นี้ ก็ยังมีปั๊มแก๊สอีก ด้วย
Right in people's backyards. There's a row of houses right over here.
และก็เป็นถนนที่ มีการจราจรหนาแน่นที่สุดแห่งหนึ่งในโอคิโชบี แต่ปรากฏว่ามีเกเตอร์ตัวใหญ่อยู่ ในสวนหลังบ้านคน
The reason we got complaint on this gator,
ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่อันตรายมาก
some guy pulled up here to go to Burger King,
เกเตอร์จัดการกับเหยื่อ ที่เป็นสุนัขไปแล้ว
and he parked his boat down here, and he had
ริกกี้บอกว่ามี คนมาจอดเรือที่นี่เพื่อไปที่เบอร์เกอร์คิงเขาจอดเรือไว้ในนั้น
2 or 3 dogs on the boat. One dog didn't
ซึ่งมีสุนัข 2-3 ตัว
load back up.
ตัวหนึ่งนั้นหนีมาไม่ทันจึงถูกเก
Two made it.
เตอร์กินไป
The gator got one.
The gator was pulling up for fast food as well.
ซึ่งเบรดี้ก็บอกว่าเกเตอร์ก็คงจะอยากได้ฟาสต์ฟู้ดเหมือนกัน
Exactly.
ภารกิจของพวกเขาคือจับเกเตอร์ให้ได้ และหาบ้านใหม่ให้มันในฟาร์มเกเตอร์เพื่อเป็นการป้องกันปัญหา
When we first started out here, you guys got a nice shine?
Oh yeah, we've seen 3 gators.
You saw him?
นอกจากนี้เบรดี้ยังอยากจะทดลองของเล่นใหม่ของเขาอีกด้วย
Tonight, I'm sporting the Brady cam on top of my hat.
เขาบอกว่า เขาจะใช้เบรดี้แคมที่
Should get some awesome footage with this thing.
ติดอยู่บนหมวก จะได้ลองบันทึกภาพที่น่าตื่นเต้นไปด้วย
Anything I see, you'll see.
ซึ่งผู้ชมจะได้เห็นทุกอย่างอย่างที่เขาเห็น แต่ก่อนอื่นพวกเขาจะต้องเข้าไปใกล้พอที่จะจับเกเตอร์ให้ได้ซะก่อน แต่ท่าทางของมันดูเหมือนเริ่มจะหงุดหงิด
Got another eye shine right up ahead. These big gators are smart.
เบรดี้บอกว่าเกเตอร์ตัวใหญ่ นั้นฉลาดมาก
You have to sneak up on the gator. It's like a cat and mouse type of game.
จะต้องย่องเข้าไป เหมือนกับการเล่นเกมแมวจับหนูไม่มีผิด
I've seen a lot of gators. They're just
เขาบอกว่าตอน
really wary.
นี้เขาพบเก
It's hard to get close to them.
เตอร์หลายตัวที่มีท่าทาง หงุดหงิด
Some nights it's just
ซึ่งถ้าอยากจะได้ โอกาส
tough going.
จะต้องย่อง เข้าไปใกล้ภายในระยะ 20-30 ฟุต
And we got to get within, 20 or 30 feet of them to even have a chance.
Here he is.
ในที่สุดพวกเขาก็ได้พบเป้าหมาย
Oh, here he is, right here in front, right here in front. Oh, he's swimming.
ขั้นแรกคือใช้สายเบ็ดเกี่ยวมันไว้ก่อน เพื่อจะได้รู้ ว่า
I just hit something.
ยามที่มุดน้ำพวกมันอยู่ตรงตำแหน่งไหน
Sure? I got him, I got him!
แต่แค่นี้ยังไม่เรียกได้ว่าจับเกเตอร์ได้แล้ว
You can't entirely capture
เบรดี้บอกว่า ไม่สามารถ
an alligator on the fishing rod.
ใช้เบ็ดจับเกเตอร์
It's just too big and strong.
ได้ มันตัว ใหญ่มากแล้วก็แข็งแรงเกินไป
And if you locate the animal, even if it submerges, you can cast this hook out into the water and hopefully hook it.
ซึ่งถ้าหากว่าหาตำแหน่งมัน พบ แม้ยามมันมุดใต้ น้ำก็จะสามารถจับตัวมันได้ ริกกี้ใช้เบ็ดเกี่ยวร่างมันไว้เพื่อดึงมันขึ้นมา
This big gator's really smart.
และเบร ดี้ก็เตรียม
Every time the snatcher hits the water, he takes off, so I'm gonna try to make my snare a little longer.
กับดักไว้ให้พร้อม เขาบอกว่า เกเตอร์ตัวใหญ่นั้นฉลาดมาก
Oh, there's the head right there.
ทุกครั้งที่ตะขอถูกหย่อนลงไป มันก็จะ หนีไป
I missed my chance.
เขาบอกว่าเขาพยายามจะทำให้กับดักยาวขึ้น
Son of a gun, son of a gun. Now the Brady cam's slowing me down.
คราวนี้เบรดี้ทำได้ตรงจุด
I got him. I got him. He's tired. He is very tired. I've got him. He's snared, boys. He is snared. That's a big one. That's a big one. Look at that thing.
และก็ถึงช่วงเวลาที่อันตรายที่สุดแล้ว
Watching. You hear those jaws?
Yeah, where's the
Duct tape. I just saw it.
There it is, right here.
เบรดี้พยายามเข้าใกล้ปากเกเตอร์เพื่อจะได้พันเทปปิดปากมันได้
It's a dangerous situation, and you just got to be fast and you got to be real focused on what you're doing.
เขาบอกว่านี่ เป็นสถานการณ์ที่ อันตราย จะต้องทำให้ เร็วแล้วก็ตั้งใจกับสิ่งที่ทำ
Whoa.
That is not the time you want to sneeze or be distracted or you're going to lose an arm.
ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ ไม่ ว่าจะจามหรือไอ หรือว่าสนใจอย่างอื่น มิฉะนั้นอาจจะถูกกัดจนแขนขาด
Let's get her. You want to try to pull him up? Pull then. 1, 2, 3.
ในที่สุดพวกเขาก็ลากจระเข้ขึ้นมาจนได้
We got it. Man alive. That's a horse there, boys.
เบรดี้บอกว่าเจ้าตัวนี้มีขนาดที่หนักมาก
He's big. He is big.
และเบรดี้แคมของเขาก็ทำงานได้ดีซะด้วย
Caught him right behind the convenience store and the gas station. Woo! I'll tell you what, the Brady cam, my neck muscles are tired from keeping the Brady cam up there.
งานของเบรดี้ในการจับเกเตอร์ตัวกวนตรงกันข้ามกับสิ่งที่เขาทำใน
Got to get that fence up.
อินเดีย
In some parts of the world, crocodilians are overabundant.
เขาบอกว่าในบางส่วนของโลก จระเข้ นั้นมีมากเกิน
In other parts, they're on the brink of extinction.
ไป แต่ในหลายส่วนมันก็เกือบจะ สูญพันธุ์
The real goal of science here
เป้าหมายของนักวิทยาศาสตร์ก็คือสร้าง
is to reach a balance between the human population
สมดุลระหว่างประชากรมนุษย์และจระเข้ให้ได้
and the crocodilian population.
การให้ชีวิตใหม่กับเจ้าเกเตอร์ตัวนี้ในฟาร์มเกเตอร์น่าจะช่วยฟื้นฟูสมดุลในฟลอริดาได้อีกครั้งหนึ่ง
ด็อกซิล่าคืออะไร
Doczilla ที่สุดของสตรีมมิ่งสารคดีพากย์ไทยดูได้ไม่จำกัดทุกที่ทุกเวลา โหลดเลย
ทุกที่ในโลกล้วนมีเรื่องราวเล่าขานและความสัมพันธ์ระหว่างกัน
โหลดแล้วนะ
Doczilla.